ปอเช่โอ้โห ดูดิ ใหญ่กว่าหน้าหนูแล้วครับ <laughs> นี่ดูของป๊าป๊า สองรสรส ไอพีนัทกับสตรอเบอรี่ อย่างใหญ่ นี่ตามข้างทางเขาก็จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งร้านอาหารร้านค้า เยอะแยะเลย เฮ้ยพี่เบมดูดิโคมลอยเต็มเลยอะครับบนท้องฟ้า นี่ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีนะครับจะถึงเวลาเที่ยงคืนของ ปี
Bm and Porsche
ในวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เบม
อยู่กันที่ภูเก็ต
ภูเก็ตนะ อันนี้หน้าหาดป่าตองนะครับ นี่บรรยากาศตอนกลางคืน อ่า เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะไปหาข้าวเย็นกินกันนะ
พอใจอาเจน
แต่วันนี้แบบคนเยอะมากเลย น่าจะเป็นวันสิ้นปี บรรยากาศแบบคึกคืนเลยครับ รถเยอะมาก ไม่รู้วันนี้จะได้กินอะไรเปล่านะ คนเต็มทุกร้านเลยอะ ต่างชาติมาเต็มหมดเลยทุกร้าน นี่บรรยากาศ หน้าหาดป่าตองยามค่ำคืนวันสิ้นปี นี่ตามข้างทางเขาก็จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งร้านอาหารร้านค้า เยอะแยะเลย เฮ้ยพี่เบมดูดิโคมลอยเต็มเลยอะครับบนท้องฟ้า เยอะมากเลย นี่เขาจุดแล้วมันลงไปทางทะเลนะครับเนี่ย เยอะมากเลยโคมลอย อ่านี่เราได้ร้านอาหารแล้วนะครับ ร้านซีฟู้ดนะ ซีฟู้ดไทยฟู้ดแปดแปด นี่เป็นร้านข้างทาง ทะเลทั้งนั้นเลยครับ อ่ากับข้าวเรามาแล้วนะครับ นี่หมูกระเทียม กะเพราปลาหมึกรสจัดเลยอันนี้พริกเต็มเลย หอยหวาน ยำทะเล แล้วเดี๋ยวต้องมีอะไรอีกครับพี่เบม
ไข่เจียวกับผักบุ้ง
อ่าไข่เจียวกับผัดผักบุ้งให้น้องปอเช่ด้วยนะ อ่าเบลลี่ด้วยเบลลี่ นี่ไข่เจียวกุ้งสับของพี่เบมและน้องปอเช่น้องเบลลี่มานะเหลืออะไรครับเหลือผัดผักใช่ไหม ดูปอเช่กินข้าวเปล่าแล้วเนี่ย มาตักเลยครับไข่เจียว โอ้โหโอ้โห แย่งกันใหญ่เลย นี่ผัดผักผัดผักบุ้งมาแล้วครับพี่เบมโซยแหลกเลยครับ หิวจัดอร่อยไหมอร่อยนะ นี่หมูมะนาวด้วยครับเต็มโต๊ะเลย หมดยังครับกับข้าวเรา
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ โอ้โหเยอะมาก อ่าเดินทางต่อครับเรากินข้าวเย็นกันเสร็จแล้ว รถยังเยอะอยู่เลยครับ ดูพี่เบมน้องบอเช่แวะซื้อไอศครีม โอ้ยมีหลายรสมากเลยครับ
ใช่
เอารสอะไรเนี่ย
อ่า extra dark chocolate กับเนี่ยโอ
น่ากินมากเลยครับ
ค่ะ ชิมช็อกโกแลตหน่อยค่ะ ปอเช่อย่าจับ
พี่เบมกินอะไรครับ
เนี่ยชิมให้
อ๋อโคนอันเล็กๆเนี่ยเหรอครับ
ใช่ ชิม ชิม
เอามาชิมก่อนนะ
โอ้ไอติม
อร่อยไหมครับ
ปอเช่จะชิมอันไหนเอาอันนี้ชิมอันนั้นด้วยค่ะ dark ด้วยค่ะ
นี่ชิมฟรีเฉยเลยวะเนี่ยซื้อเปล่าครับ ให้บอเช่กิน โอ้ยพี่เบมใหญ่มาก ดูดิ
ไม่รู้ไซส์ไหน
อร่อยไหม จะเท่าหน้าพี่เบมแล้วเนี่ย ใหญ่มากแล้วถ้าน้องบอเช่ได้มานี้ใหญ่กว่าหน้าน้องแน่เลยครับ อันเบอเริ่มเลย ดูเลียดูเลีย ดูทำหน้าด้วยนะ โอ้โห ดูดิ ใหญ่กว่าหน้าหนูแล้วครับ ถือดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะมันใหญ่มากเลย ดูสองพี่น้อง โอ้โห นี่ดูของป๊าป๊า สองรสรส ไอพีนัทกับสตรอเบอรี่อย่างใหญ่ อย่างใหญ่
ของหนูละลายแล้วอ่ะ
อ่านี่เรามาเดินชายหาดยามค่ำคืนนะครับ โห เขาจุดพลุปล่อยโคมลอยเพียบเลย
คนเยอะมากเลยอ่ะวะ
อ่าคนเต็มหาดเลย เขามานั่งฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ดูดิโคมไฟสวย้มากเลยอ่ะ
โอ โคมลอยเต็มท้องฟ้าเลยครับ
สวย หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ว้าว คนเต็มเลยเนี่ย โอ้ยดูโคมลอยลอยเยอะๆแล้วมันดูสวยดีนะ
จะถ่ายรูปเก็บไว้
อย่างกับดวงดาวเลยอ่ะดูดิ
ดวงดาวที่มนุษย์ปล่อย
นี่ตรงนี้ก็คนเยอะด้านนี้ ตรงนี้ไฟสว่างด้วย นี่เขาก็จะมีปล่อยโคมกับยิงพลุตลอดเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เขาเป็นแบบซื้อมายิงกันเองนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีจัดงานนะ อ่า นี่อันนี้เขาซื้อพลุมายิงกันเอง
บางอันมันตกลงมาในน้ำด้วย มันมันโดนพลุ
อ่า โคมลอยบางอันอ่ะโดนพลุยิงใส่มันตกลงมาเลยนะ จังหวะไปโดนกัน อ่านี้เดี๋ยวเราเดินกลับห้องพักกันแล้วนะครับ น้องๆง่วงแล้ว นี่สี่ทุ่มกว่าแล้ว นี่ทั้งคืนนี้เขาก็จะมีปล่อยโคมลอยจุดพลุกันทั้งคืนเลยนะ เนี่ยรถก็ยังแน่นเต็มอยู่เลยครับ หาดป่าตอง อ่า เมื่อกี้เราได้ส่งน้องๆขึ้นห้องพักกันแล้วนะครับ
ค่ะ
น้องๆง่วงนอนให้พี่ไก่ดูไปก่อน แล้วเราแอบมา ดูว่าเขาจะเคาท์ดาวน์กันยังไงนะ ริมหาดป่าตองไม่เขาเขาไม่ได้มีจัดงานอะไรนะครับ แต่ว่านี่บรรยากาศคนเยอะมาก
ใช่
อ่า นี่เขาก็มีจุดพลุกันนะ อ่าเขาจุดกันเรื่อยๆเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเที่ยงคืนตรงว่าเขาจะมีจุดพลุใหญ่หรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มานั่ง นั่งชมบรรยากาศ นั่งซึมซับบรรยากาศริมหาดป่าตองวันข้ามปีใหม่กันก่อน นี่ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีนะครับ จะถึงเวลาเที่ยงคืนของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะ นี่เขาจุดพลุกันตลอดเลยนะ
ใช่ จุดตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะเออมันเรื่อยๆอ่ะสองทุ่มแล้วนะ
<laughs> เนี่ยเราก็ได้ดูพลุเรื่อยๆเลย
ใช่
โอ้ยด้านนู้นจุดเยอะมาก โอ้
โอ้ด้านนู้นอ่ะไกลๆอ่ะโอ้โหจุดกันเยอะจังเลย
อ่าตรงนั้นเขาสงสัยเขานับเขาดาวแล้วหรือเปล่านะ
เออนั่นแหละทำไมเขาต้องหยุด
เขาจุดพลุเยอะมากเลย นี่เราดูดูพลุไปพร้อมกันเลยนะ แล้ว โอ้ ตรงนู้นน่าจะนับเขาดาวเสร็จกันแล้วจุดพลุแล้ว เที่ยงคืนแล้ว ปีใหม่แล้ว